ก็คือหนูไม่สามารถเข้าไปเรียนได้เพราะผู้บริหารสั่งมาให้ปิดประตูถ้าเห็นหนู
จากกรณีหยกเยาวชนวัย สิบห้า ปีและอดีตผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าตนเองถูกโรงเรียนไล่ออก แท้จริงแล้วไม่ได้มีการไปมอบตัวตามที่โรงเรียนกำหนด กระทั่งหยกได้มาให้สัมภาษณ์เมื่อผู้สื่อข่าวถามอีกว่าถ้าโรงเรียนอนุญาตให้เข้าเรียนจะยอมรับกฎระเบียบของโรงเรียนหรือไม่ หยกบอกว่าคงจะไม่ยอมรับแต่ก็ต้องมานั่งคุยกัน ซึ่งการแต่งชุดนักเรียนขัดต่อหลักสิทธิและเสรีภาพ แม้คุณครูจะบอกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพตามประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็ตาม ในขณะที่ผ่านมาเราจะเห็นพรรคก้าวไกลออกมาสนับสนุนพฤติกรรมหยก ไม่ว่าจะเป็นเจี๊ยบอมรัตน์หรือไอซ์รักชนก ซึ่งก็เพิ่งจะออกมาเคลื่อนไหวเห็นด้วย ซึ่งต่อมารังสิมันต์โรมออกมาพูดเต็มปากเต็มคำว่าก้าวไกลไม่ได้อยู่เบื้องหลัง เป็นการตัดสินใจของหยกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนางสาวธนนท์หรือหยกเยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอายุ สิบห้า ปี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า หนึ่ง ตนไม่ได้เข้าเรียนตามเวลาที่ใจปรารถนาแต่ที่ตนเข้าห้องสายตอนนี้ เพราะถูกกีดกันไม่ให้เข้าโรงเรียน มันยากลำบากมาก ตนเข้าคาบตามเวลาที่กำหนดตลอด คาบไหนออดดังแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปทันที สอง ตนไม่ได้เลือกเรียนเฉพาะวิชาที่ชอบ แต่เห็นว่าวิชาจริยธรรมเป็นวิชาที่ไม่มีประโยชน์ ซึ่งตนคิดว่าสอนกันมาแบบนี้ก็ไม่มีใครเป็นคนดีขึ้น จากการต้องฟังว่าเราต้องเป็นคนดี สาม หนูไม่ได้ต่อต้านทุกกิจกรรมของโรงเรียนเหมือนกับในคุกบ้านปราณีเช่นกัน หนูไม่ท่องอาขยานก่อนกินข้าว แต่ถ้าต้องทำความสะอาดตรงกลางหนูก็ทำ เรื่องไหว้ครูต่างๆ หนูเห็นว่าไม่มีประโยชน์กับเยาวชนและนักเรียน สี่ การกระทำนี้ไม่ใช่หนูดื้อแพ่งโง่ๆ แต่หนูคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่ในโรงเรียนในประเทศคือเรื่องไม่ปกติ เด็กหลายคนก็คงอยากแต่งตัวไพรเวทเหมือนกัน แต่อาจจะถูกพ่อแม่ไม่ให้ สังคมไม่ให้ โครงสร้างที่กดทับถูกโรงเรียนกดทับ แล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะเป็นเจ้าของร่างกายตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เริ่มมาตั้งแต่ในชั้นเป็นเด็กแล้ว คุณจะคาดหวังว่าเราจะมีผู้ใหญ่ที่โตไปเป็นผู้พิพากษาหรือข้าราชการหรือคนมีตำแหน่งแล้วให้เขากล้าหาญที่จะหักคำสั่งของเจ้านาย ในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรได้ยังไงกันคะ ห้า สังคมไทยก็ต้องเปลี่ยนตอนนี้ ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะเป็นตอนไหน ตนพูดในฐานะที่ตัวเองเป็นเยาวชน เพราะเปลี่ยนเพื่อให้หนูได้อยู่ต่อ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ไปต่อพร้อมกัน การที่ผู้ใหญ่ชอบโลกแบบของผู้ใหญ่ก็คือเรื่องหนึ่ง แล้วพวกตนในฐานะเด็กถ้าอยากเปลี่ยนแปลง เราต้องทำยังไง การร้องขอดีๆหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ปรากฏชัดแล้วว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ในวันนี้สิ่งที่หนูทำไม่ได้เป็นเรื่องฆ่าคนตาย เป็นการแสดงออกทางความคิดผ่านสัญลักษณ์ การแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ทำให้หนูเรียนไม่ได้ สิ่งที่ทำให้เรียนไม่ได้คือโรงเรียนและบุคลากร เรื่องนี้เป็นบททดสอบของสังคมไทยทำให้เห็นว่าจะพิสูจน์อะไรอีก ถ้าตกลงแล้วสถานศึกษาหรือทัศนคติของสังคมไทยว่าจะยังไง จะใช้วิธีปัดตกเขี่ยทิ้งกลบฝังคนที่อยากได้ความเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store